หลังจากทำบุญแล้วค่ะมาให้
ตามต่อ หลังจากแม่ครูมาทำบุญยายข้าวสาก
ค่ะ
นะครับเนาะ ก็ได้ยินว่า ฝันเมื่อคืนนี่ครับ
เมื่อคืนนี้
ฝันเนี่ยฝันฝันเกี่ยว
อ่า มือวันโกน เนาะครับเนาะ
ฝันเกี่ยวพญานาค
โอ้ฝันเกี่ยว
วันโกนได้ไปคู่เมื่อคืนนี่
จังว่าบ่เคยฝันดอกฝันแบบแต่ว่ากะบ่บ่ได้ฝันบ่ได้ฝันเป็นเรื่องเป็นราวอีหยังแต่ว่าเพียงแต่ว่าฝันเห็นพญานาคฝันว่าพญานาคเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่
ครับผม
อันเพิ่นกำลังสิมาอันท่าทองว่าซั่นสีเขียว เพิ่นก็เฮ็ดเออเพิ่นก็เก็บมาติดเอาหยังมาติดนี่ล่ะเอ้าคือเฮ็ดเร็วนะคือเฮ็ดบึดเดียววันสิเฮ็ดยากว่าซั่นมาเบิ่งแล้วคือแล้วแล้ว
ข้าวทอง
เฮ็ดเก็บไต่ทองว่าซั่น
เป็นสถานที่นี่บ่แม่ครูคิดว่า
แม่นสถานที่นี่แหละให้ว่าเป็นทองสีเขียวอ่ะนะ
โอ้มองมองที่สร้างนี่เนาะ
ของสีเขียว
เออทองสีเขียวเอ้าเพิ่นคือประกอบเร็วแท้เนี่ยเฮาเห็นจังซี่แม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
ตามเฮาเบิ่งหามาเบิ่งเอาบัดเอาบ่คือเฮ็ดง่ายแถวว่าซั่นแล้วรถติดแล้วว่าซั่นว่า
อืม
โอ้แปลกหั่นน่ะแต่ว่าฝันก็บ่ได้ฝันว่าเป็นเป็นอีหยังแต่ว่าฝันเกี่ยวจังซี่ล่ะเป็นเกี่ยวเกี่ยว
โอ้ ฝันเกี่ยวองค์ปู่เพิ่นเนาะครับเนาะ
เออแม่นเพิ่น
องค์ปูสีเขียวแต่ว่าองค์ที่แม่ครูบอกว่าจับอยู่นี่เพิ่นจะเป็นสีอะไรคะ
คือเพิ่นสิให้โชค เออ อันสีเขียวสีเขียวทั้งสอง
โอ้
อ
เอาสีเขียวทั้งสอง
เออเพิ่นให้เอาสีเขียวทั้งสองอันนี้ผู้อนันตนาคราช
ืม
โอ
อันนี้หางนะคะทั้งหางเพิ่น
้
หางครับผม
อันนี้ทั้งหางเพิ่น
เป็นองค์สีเขียวทั้งสองแต่เก็บสิบ่คือกันมาเอง
อืม
เกล็ดบ่คือกันครับสององค์เกล็ดบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ
สังเกตบ่คือกัน อ่าคนละอย่าง เพราะว่ามันเป็นคนละองค์เลยเพิ่นเป็นคนละองค์เลยอะเพราะแม่นอันสิคือกันตรงนี้พญานาคเพิ่นก็มีหลายเผ่าเนาะ
อืม ครับผม ครับมีมีหลายตระกูลเนาะครับเนาะ
อืมมันมีหลายตระกูลคือเฮานะนามสกุลนั้นนามสกุลนี้จังซี่ล่ะ
ครับ ครับผมมีหลายตระกูลอยู่ตามที่นะครับ
เออนี่ล่ะเพิ่นก็สวยงามเนี่ยติดแผงเรียบร้อยนี่
เออ
แผงเรียบร้อยเกตองค์นี้เรียบร้อยเหลือแต่นี่ล่ะเพิ่นสิถ้าเพิ่นสิแต่งนี่เนาะ
อืม อืม
โอ้ยงามหลาย
อืมบ่แม่น
แต่ว่าเมื่อคืนนี่คือว่าเรียบร้อยแล้ว
อืมแต่ว่าเรียบร้อยเด้ฟันน่ะ
ฝันเกี่ยว
บ่แม่นปูว่าให้มันซองมึงอยู่ในท้อง
คือแม่นเลขกันปูว่าเรียบร้อยแล้วว่าอันว่ายืนอยู่หน้าบ้านแม่ครูอย่าลืมเด้อหาเจ็ดศูนย์
<laughs> โอ
มื้อ้นี้แม่ครูก็สิไปเอาป้ายได้บ้าน
อ่า
สิไปเอาอันติดหน้าบ้านแล้วแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยเขาโทรมาพอดี
อืม ป้ายเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
บัดนี้ก็แปลกอันหนึงมื้อนี้มาหาอันปูเนาะปูเททองเนาะแล้วก็เว้าแล้วก็
ครับ ครับผม
อันอธิษฐานให้ลูกให้หลานนั่นล่ะแล้วว่ามาเกเทียก็เกตศูนย์คือเก่าล่ะแล้วว่า
ช่วงสวดมนต์แอดมิน
อืม
เออสวดสวด
บอกหู
อ่า
เอางงเนาะ
งงเลย
ครับผม
แล้วก็เสียหยาดน้ำมาว่า แม่นมาเกตเทียกับเกตศูนย์คือเก่าล่ะแล้วเลยว่า
เอาแม่ครูได้ยินชัดเจน
อื
เออแล้วเลยแล้วก็เลยเว้าแล้วก็เลยให้เฮาหยาดน้ำเห็นบ่
ม ครับผม
ต้องไปฟังที่ดีๆ
นั่นล่ะคือเพิ่นให้เป็นปัญหา
อืม
เนาะ
คือกันนี่เพิ่นบ่ได้ว่าให้เลขแต่ว่าเพิ่นเพิ่นคือความหมายว่าเพิ่นว่าแม่นเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเกตเทียก็ได้เกตศูนย์คือเก่าล่ะแล้วเลยวาจั่งซี้แล้ว
ต้องไปฟังเบิ่งนำกัน
โอ
ก็จังหยาดน้ำแม่นบ่ล่ะ
้
อืมครับ
แม่ครู
ฟังฟัง
ผม
อยู่ใกล้อืม
คักๆเด้อเอาแม่ครูนั่งอันหยาดน้ำอยู่เนาะอืม
แม่ครูอยู่ใกล้จะได้ยินชัดกว่าแอด
ฟังคักๆฟังคักๆอยู่
แม่
อืม
ใน
ครูได้ยินว่าจังไดก่อน
เอออยู่ในคลิปของมหาเฮงกับแจ๊บได้ยินอาจสิได้ยินอยู่
ค่ะ
อืม
อันไอ้ เอฟ ซี เพิ่นอาจสิได้ยินปู่ว่าทำบุญเจ็ดเที่ยก็ได้เจ็ดศูนย์คือเราล่ะ
อืม
ระหว่างจังซี่
บ่แล้วก็แล้วไปเลยเนาะ
เว้าแล้วแล้วก็เซยแล้วก็ให้นั่นให้ยาน้ำให้พรเนาะ
เสยไปเลยเนาะครับเนาะก็ให้พรไป โอ
พวกนี้ก็เตรียมตัวก็เราสิหยาดน้ำเฮ็ดเจ็ดเที่ยก็ได้เจ็ดศูนย์คือเราล่ะสั่นระหว่างสินะ
้ <laughs> อืม
นี่ตอนเด็ด
อืม
คือแล้วเรามีช็อตเด็ดของเราคือกัน
เลยนี่
เพิ่ง
เด้
อืม
เพิ่งเพิ่งนั่งใหญ่อาจารย์บอก
บ่เออว่างว่างนั่นให้พรปู่ให้พรนั่นแหม
วางปูให้พรปูใหญ่ให้พรครับ
พอดีปู่ให้พรแล้วก็อธิษฐานอันนั้นอันนี้เพิ่นก็เว้าไปแล้วของเพิ่นเพราะว่ามันเฮ็ดเจ็ดเที่ยก็ได้เจ็ดศูนย์คือเก่าแล้วเราก็ยาทา
อืม อืม
นั่นละโปรดสังเกตโปรดสังเกตเด้อ
เออต้องไปฟังดีๆในคลิป
อืม
เจ็ดศูนย์นี่ย่านมาอยู่หวันเนาะ
แต่ที่แน่ๆมือขึ้นเนี่ยแม่ครู่ฝันเห็นเกี่ยวกับ
เออเกี่ยวกับพญานาค
องค์ปู่ องค์
อืม
องค์ปู่บัดนี้เอ้าแต่ว่ามันสิเฮ็ดยากมาเบิ่งเอ้ามันบ่ยากตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นเอามาติดหม้องท้องแล้วแล้วสีเขียว
อืม ครับผม
จะมีอะไรไหมล่ะอยู่ตรงท้องนี่
องค์สีเขียว จังว่าเอ้าคือแล้วเร็วคือเฮ็ดง่ายแท้ว่ามันสิเฮ็ดยากว่าซั่น
อื
บ่ได้ใช้เวลาโดนนี่บ่นั่นโอ้แปลกมัน
ม ที่อยู่ในท้อง
อืม
เพิ่นเลยให้เป็นเขียวบ่
หรือเปล่า อืม
เพิ่นว่า
แต่ว่าหมู่บ้านนี่
หมู่บ้านนี่เป็นได้มาอยู่
เพิ่นมาล่ำถวายเนาะครับเนาะ
มาถวายต้นเงิน
มาลำถวาย
กะเพิ่นชูสองนิ้ว
เออแม่ครู่ว่าเป็นยังไง
แล้วก็อีกข้างหนึ่งชูห้านิ้ว
อืม
แม่ครูก็ตีเจ็ดศูนย์นั่นล่ะ
อืม
อ้าวแม่ครู
ตีเป็นเจ็ดศูนย์
ห้ากับสองเป็นเจ็ด
เจ็ดห้า
อ่า
อ๋อที่ว่ารวมกันน่ะบอก
ศูนย์ เออเพราะเราเฮ็ดจังซี่อันบ่เฮาบ่ได้เทียบเฮาบ่ได้เทียบ
ครับผม ครับ
บัดนี้เราเฮ็ดเจ็ดก่อนแต่ไม่จังได
อ่าให้ได้สิครับผมเออให้ได้สิล่ะ
จังซี่ เออมันต้องรวมเป็น
เพิ่
การก็
เจ็ด
นว่าร่วมกัน
ก็กำไป
เออละห้า
นะ
แล้วก็ศูนย์คือจังซี่ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า
บ้านเลขที่
อืม
โอ
บ้านเลขที่ห้าเจ็ด้ศูนย์
นี่ฟังชัดๆแม่ครูคนเคย
อืม
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์เลขรถปู่ก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งบ้านอันอันเลขเลขรถอันขั้นแดง
เคยมาแล้ว
ขั้นแดงเนาะครับเนาะ
เออขั้นแดงค่ะ
อันนี้ขั้นแดงเลยค่ะเด้อ
อืม
ขั้นขาวเก้าเก้าแปดแต่ว่าแม่ครูสั่งไว้แล้วล่ะเก้าเก้าแปดกับเจ็ดศูนย์แม่ครูสั่งเก้าแปดแปดเก้ากับเจ็ดศูนย์สั่งไว้
อืม
ค่ะ
อืม
เพื่อมันบ่ได้เนาะมันมันจรบ่
ค่ะ
ครับผมเนาะ
ได้ก็เลยกันไว้
อืม
ไปหยิบไปก่อนเนาะผู้ใดเห็นเนาะแม่ครูเนาะ
กันไว้แล้วลอตเตอรี่ เย็บไว้เย็บไว้เพราะว่ามันสิบ่มีอะเด้โทรสั่งให้
ว่าอยู่ใส่รูปต่ำเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ
มันมันจัดการแม่เอาตั
<laughs>
้
วใดสั่น
ปูยกมือยาม
อืม
เออ
ใดนี่จะปันปัญหาเลยเด้
เอ่อเอางวดที่แล้วก็ยกแต่ที่แรก
ก็เป็นปัญหาแต่ว่าเมื่อเมื่อเราเฮ็ดจังซั่นสิเนาะ
ครับ
แม่นค่ะ
เรา
ผม
แม่นค่ะ
ตีได้ห้าสามศูนย์
อืม
เออแล้วก็ตีห้าสามจังซี่ล่ะ
อืม
ก็บ่แน่งวดนี้ก็ได้เรายกมือแผ่ๆแล้วว่าเฮ็ดจังซี่เห็นบ่เกียร
เออ ครับ
อันนี้คือเกียรเด้นี่
อ่า
อันจังซี่ก็คือหารวะอันนี้ก็คือศูนย์
ครับ มา
นี่ล่ะปัญหาของเพิ่
เออ
ยก
นห้าเจ็ดศูนย์
ห้ามไปตีห้าสอง
เจ็ดห้า
<laughs>
อืม
แต่ว่าก็บ่แน่
ก็บ่แน่ค่ะเออ
บ่แน่ครับ
คือมันบ่คือ
พิจารณามึง
ติตีหน้าเอา
กันถ้าเฮ็ดจังซี่
อ่าพิจารณาเอานี่แม่ครูยกให้เบิ่ง
เออมันมันก็แล้วแต่
อืม
อีกแล้ว
โชคไผคือว่าล่ะ
อ่า
โชคไผโชคมันบอกกันบ่ได้ดอก
อืม
อืม
เออเขาต้องสังเกตอะถ้าที่เขาบอกคนอาจสิบ่ดี
อืม
ค่ะ
เพราะว่าไป
ลางคน
อยู่กับปู่
เห็นอยู่เขียนนั่น พระสังใจว่ามันเก้าเกียรติ
อืม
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 ก็บ่แน่เนาะเฮาก็พิจารณาเบิ่ง
กะซับไปซับมาอยู่
เก้าเก้าเกียรติก็มาพอดีมึงด้วย
เออมาเรียกเก้าเจ็ด
<laughs>
เบิ่งดู
เออ โอ้เรียกเก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
อ้าวมาก็เลยมาพอดีรถก็ได้มาเรียกเก้าเจ็ด
<laughs> เออ
ก็เรื่องมาก
รถก็เลย คนมาทำบุญคนมาทำบุญ
เจ็ดก็มาเลยเออ
ประมาณทำบุญนะครับเนาะ
คนมาทำบุญ
ค่ะเขาจะมา
เอาถ่ายคลิปแม่
เอา
ทำบุญ
ครู่ผ้ายาง
เออว่าค่ะไป
ส้ม
อืม
ยังพาพาเพิ่นไปเบิ่งเนาะพาเพิ่น
ค่ะ
ครับผม
ไปตรวจสำรวจ
ว่ามึงความ
อืม
ปูปูแล้วมาสำรวจใหญ่เด้ปู
งามขององค์ปู่
อืมสร้างหอระฆังก็จนหงายเงือบพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ครับแม่ครู่เนาะ
ใหญ่เด้ออยากให้ เอฟ ซี มาเบิ่งด้วยตาเจ้าของเนาะแต่ว่าเฮาเบิ่ง
ค่ะโควิซ่าเพิ่นอาจจะอนุญาตให้มาเนาะแม่ครู่เนาะ
เออ เออให้ผู้หลามันทราบผู้ละจังพากันมา
ค่ะ
ได้เห็นแน่ได้เห็นแน่เออ
ได้เห็นแน่นอนแม่ครู่ว่า
อยากเห็น
ได้เห็นลายบุญเฮาแน่
ครับผม
แม่ครู่เห็นอยากให้มาบัดทุกคน
เอออยากให้มาอยากให้มาเบิ่งนำ
<laughs> อืม
แต่ว่า
กัน
สี
มันมันเอ่อเรื่องโควิดอยู่
สีเขียวสีเขียวแสดแดง
สีเขียว
โอ้
แข็งนี่สีใดแม่ครู่มันคือสีเขียวคือกัน
สี สีอันมันสีทอง
เอาแข็งสีทอง
อันเออเนี่ยสิเป็นสีทองมันว่าอันนี้ก็สิสีเขียวองค์เพิ่นสีเขียว
โอ้ลำตัวเป็นสีเขียวแต่ว่าแผง
เออถ้าตัวสีเขียว
แผงเออแผงทอง
ลงสีทอง
เออ
มันสิเป็นสีทอง
เขียวเขียวกระเทียมน้ำน้ำ
ทองก็สิบ่เป็นสีทองนำกัน
แล้วก็บัวข้างใต้ก็เป็นแสดแสดแดง
อ๋อมีแคบมีแคบนำ
อืม
อืม
ไม่สนนะ
ก็ตามมัน องค์เพิ่นล่ะเนาะ
เออตาม
เออตาม
ค่ะ
องค์
องค์แล้วเนาะ
องค์เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นสิ
เพิ่นเพิ่นสิ
แผง
ว่า
รังสรรค์ออกมาเองนายสร้างเพิ่น
เออ แผงสีทอง
เออ
อืม
แล้วก็
สร้างเพิ่นสิเห็น
ด้านข้างนี่ก็สีเขียว
ครับผม
สมควรได้แม่นบ่
อ่าสำหรับองค์
ช่วง
อืม
ปู่สังกัจจายที่
ช่วงล่างนี่ก็จะสี
อ่า
เออ
สีสีแสดแดงแดงนะ
ที่ประดิษฐ์ตรงโน้นที่ประทับตรงโน้นด้านหน้าค่ะ
นี่ราคาเนี่ยทั้งด้านหน้า
อ่าด้านหน้านี้นะคะ
อันนี้
แม่ครู่พอดี
อันนี้คือด้านหน้าเนาะค่ะ
ยึดไว้ด้านนี้
เพิ่นเฮ็ดอันอันแล้วอันนี้เพิ่นก็ประกอบดวงตาแม่ไปยุ่นแม่
โอ้ โอ้มันสำคัญค่ะมันเปิดเน็ตเดี๋ยวค่อยรับชมไปด้วยกัน
เออ จากเออจังเบิ่งไปน้ำกัน
ค่ะไอ้ตรงนี้ก็คือนี่
ค่ะตรงนี้แหละค่ะ
อ๋อตรง ปูสังกัจจายเพิ่นดี
ที่มองนี่เราก็สิทำความสะอาดมันนี้ออกเนาะ
ม่วนมานี้ค่ะ
นี่ละอันนี้ก็ได้นี่
ด้านข้างก็เป็นหอระฆัง
ยากเติบอยู่นี่ก็ได้
ค่ะ โอ้
อืม
ยหอระฆังงาม
หอระฆังกับเน่นเนรมิตใหม่
ฟ้ากำลัง
เนรมิตใหม่ค่ะ
พี่น้อง
ฟ้ากำลังไหลไป
อืม
โอ้โอ้ใช่ใช่ใช่
เอาเลี้ยวเห็น
ท้อง
มองดูท้องฟ้า
ฟ้าไปยัง
ฟ้า
หน่อยสิ
ไหลท้องฟ้าขึ้นมาไหลดี
ท้องฟ้ากำลังไหลเนาะ
ไหลมาเนาะไปพูดเนาะโอ้เงินล้านไหลมาไหลมาไหลมา
ลังไหลมาวัน พอดีเลี้ยวขึ้นมาพอดีเอาท้องฟ้า
ลังไหล
อืม
สาธุ
ขึ้นไหล
มาตลอดเลย
สาธุสาธุค่ะ
ว่าไม่ยอมตาลาย
โอ้ยมาก
เอา
โอ้แม่ครู
เป็น
สวยงามเลย
บ่แม่นเป็นอัน
มากเป็นคนเป็นงวนเลยตัวเนี่ย
เบาหวานนี่ติบ่แม่นวินนี่ติ
ฮะ
บ่เออ
ขี้ฟ้าไหลพี่น้อง
ตาลาย
นี่คือฟ้าไหลเลยค่ะ
นึกว่าแอดมินตาลาย
บ่แม่นตาลายนี่ติ
เห็นแม่ครูสิคือ
เงยขึ้นมาไปยังเป็นยัง
มาเป็นคนเป็นงวนเลยไหลมา
เออ
แอดนึกว่ามันแม่ครูตาลายไปได้แอดกับตาลาย
เออ
เงยขึ้นเป็นยัง
เอ
โอ้ยเฮงเฮงรวย
สั่ง
อ
รวยไหลมาเทมา
เออรวยมารวยด้วยกันเราจะรวยไปด้วยกัน
โอ้
อืม
แงนมึงหอละข้างสีฟ้าไหล
นี่คือฟ้าสวยเออแง้นไปคือฟ้าไหลเลย
รวยรวยมา โอ
พุ่มยมราชเพิ่นเห็นเลย
้ค่ะ ว่ามือนี้เป็นวันสำคัญเนาะค่ะแม่ครู่เนาะเป็นวันบุญเขาสาก
ลูกค้าเทวดาเออเพิ่นว่า ประทานพรโผดท้ายลูกหลานประทานพรให้ลูกหลาน ได้มีความต่างกัน
ค่ะ
สร้างไปเรื่อยๆ
งามหลายค่ะเสียงรับ
อืม
งามจังน้อยยังสิงามอยู่เฮ็ดจังน้อยก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้เขาท่าสีเห็นบ่
หอระฆัง ค่ะ โอ้
ใกล้ละใกล้ละใกล้สิเสร็จเรียบร้อยเสร็จพอดีแล้วล่ะ
สำหรับขี่ฟ้าก็ไหลง่วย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 อยู่
เออ
ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครู่เพิ่นฝันเกี่ยวกับองค์ปู่ใหญ่
เออ
ครับผม
เฮา
ที่ให้ประทานพรลูกหลานละล่ะนี่
อืม
โอ้ปู
ก็สวยองค์นี้ก็สวยเนาะนี่เนาะเฮ็ดเป็นแบบอย่างสวยงามเลย
นี่เก็บอีกเนาะแม่ครู่เนาะ
เฮ็ดทั้ง
<laughs>
เก็บมา
สององค์
เออ
โอ้สายพญานาค
เลย อืมเฮ็ดทั้งสององค์นี่ละ
นี่ไปเก็บ
อัศจรรย์นี่นะพี่น้องเจ็ดเจ็ดมาตองวด
อัศจรรย์เลยค่ะ
แปลกเนาะ
เออ
ค่ะ
สะพัดเริ่มสร้างมาเจ็ดมาตลอด
เฮ็ดมา มาได้ตลอด แล้วปูแล้วก็ทวงดอกว่าอันอันเกตองค์ที่สองก็ติดเลยอ่ะแต่ไหนว่าแล้วทั้งสององค์แล้วว่า
อืม ครับผม อืม
สององค์มีเกตทั้งสององค์ว่าหันบ่มีเกตแล้วว่ามีองค์เดียวแล้วว่าวันนี้มีเกตทั้งสองบ่
ดูแผงองค์
อย่ามาเด้อเข้าเกตบนล่างบ่
<laughs>
องค์
เออ
อืมองค์ปู่สุโกธ
อืม
สุโขทัยนาคาราชนี่ไล่เก็บเพิ่น
นาคราช สุโกธนาคราช อันนี้คือผู้สุโกธนาคราช
อืม อืม
องค์นั้นคืออนันตนาคราช
ค่ะ
แล้วกับผู้สร้างกระจายกับสีองค์ใหญ่เพราะกระเสือขึ้นทีละเด่นกับงานใหญ่แค่นี้องค์ปักใหญ่เลย
ครับ
มันองค์น้อยที่องค์ใหญ่
อืม
เนาะอืมนั่นละ
ตามนั้นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืมค่ะเอา
ค่ะเอาสำหรับ
อืม
คลิปนี้ค่ะ
เออค่ะค่ะนี่ละ เอฟ ซี ฟังอยู่ทางบ้านก็ฝากติดตามไปเด้อค่ะเด้อนำช่องนี่ล่ะนำช่องเทั้งเกียบทั้งมหาเฮงนี่ล่ะเพิ่นก็ติดตามไปตลอด
อืม
ค่ะ
แม่ครู่ไปทำบุญไส้รวมบุญไส้กะ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็เห็นเด้อค่ะเด้อให้ยกมือสาธุไปนำกันอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันแม่ครู่ก็เป็นสะพานบุญให้เอาสำหรับมื้อนี้เอาแค่นี้เนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
เนาะกับแม่ครู่ก็สิกลับบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อ
ค่ะส
<laughs>
จ้า
วัสดีค่
อ่าไป
สวัสดีค่ะ
ะ
ทำภารกิจต่อนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตามนั้นครับผมคลิปนี้สวัสดีครับเนาะเอาผู้ใดอยากได้อ่ะปูฤาษีหลังแตกได้ครับเด้อทักแชทอะไรเข้ามาครับผมเนาะทางแอดมินมาได้ครับผมติดต่อเขามาได้เนาะปูฤาษีหลังแตกมีเนื้อห้องเหลืองกับเนื้อห้องแดงพี่น้องเนาะครับเนาะตามเบอร์โทรที่แอดมินขึ้นให้นะครับเด้อยังบ่หลายนะครับเนาะฟ้าวพี่น้อง
ป้าว่าหาเนี่ยจะหมดแล้ว
อ่า อ่าเสียเสียดายด้วยครับคือสร้างรุ่นสุดท้ายแล้วพี่น้อง
พญานาคก็สิแล้วแล้วเนาะมาให้เนาะ
อ่าพญานาคก็สิแล้วพอดี
รุ่นฉลองโบสถ์ผู้รังแตกรุ่นรุ่นฉลองโบสถ์
ค่ะ
ครับผม
ก็คืออุโบสถ
เวลา
อ่า
โบสถ์หลังนี้เนาะค่ะ
ฉลองโบสถ์หลังเนี่ยเพราะว่ามันเกี่ยวโยงกันมา
ครับ ครับผม
ผู้รังแตกเขาจะว่าบูชาไป
อืม
เฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้นอยู่เดียวสั่นก็มีโซ่ซอยไหนอยู่
อ่า ฟ้าวฟ้าวฟ้าวทักเขามาว่าสัตว์บ่ได้เป็นเจ้าของแท้เนาะครับเหลือหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เหลือนิดหน่อยนะคะเหลือเหลือนิดหน่อย
เหลือนิดหน่อยแล้วฟ้าวเลยครับ
เพราะว่ามันจำนวนจำกัดเพราะว่ามันเนี่ยวัด
ผู้ใดทักก่อนได้
<laughs>
แล้วกับพี่ก็สี
หมดแล้วหมดเลยไปคู่ว่า
นั่น
หมดแล้วหมดเลยครับผมอืม
ค่ะคือบ่ได้นั่นดีเพราะว่าพิมพ์เอียงก็คือ
บ่มี บ่มีก๊อกสอง
อ่า
เบิดแล้วรูปแล้ว
โอ
มีก๊อก
้
เรียบ
เดียว
คือพิมพ์เพิ่นทำลายไปแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะข้างในไปแล้วเขาจู
เพิ่นมีกำหนดการสร้างของเพิ่น
ค่ะ
เนาะครับสร้างแค่นี้เพิ่นก็พ่อนะครับเนาะนอกจากเฮ็ดอันใหม่
รอ รอตามต้องรอติดตามต้องรอติดตามก็ต้องรอติดตามรอติดตาม
อ่าบล็อกใหม่เป็น ครับผม เอาตามนั้นครับผม
อันนี้หมดแล้วก็คือหมดเลย
สวัสดีค่ะ
ครับผม นั่นครับผม ลืมกดไลค์ก็แชร์ได้ล่ะอย่าเบิ่งจะซื้อ พี่น้องเอ้ย มหาเฮงพาม่วน มหาเฮงม่วนซืนนะครับเนาะ อ่า รอติดตามกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ